สวัสดีจ้า ยามมื้อแลงพี่น้อง ออกมาเบิ่งบรรยากาศริมโขงเนาะ โอ้ย เขาเจ้าสิจัดวันแม่กันมื้อพรุ่งนี้นะคะ วันแม่แห่งชาติป้าโธ่
รถนี่เนาะ
บ่าวเพชรว่าสิพามากินหมูกระทะเขาว่าบ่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 กินดอกคนมันหลาย
มามากินหมูกระทะพี่น้อง ไม่ได้กินหรอกเขา
ข้อยแล้วบ่กิน
เสียงเพลงอรวรรณคอนเสิร์ต
มาเบิ่งอือเสียงเพลงก็จาละวันอยู่ ก็เลยบ่กินดอก ก็เลยว่ามื้อซะ มาเบิ่งเพิ่นสิพาแม่ครัวมนมากินว่าวันเกิดพ่อจะพาไปกินหมูกระทะว่าข้อยก็ ถามว่าอยากบ่บ่ได้อยากดอกพี่น้อง
พี่น้องขอมา
จะเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเถอะแต่ว่ามันเสียงเพลงสนั่นมันเมือง
อืม
มานาก็นอนอยากนอนนำก็เลย ขึ้นรถพออยากนอน อันนี้พัดงอแงอยู่ก็เลยมันบ่เป็นตาอำนวยความสะดวกดอกพี่น้องค่ะ เออ ก็เลยได้โอกาสเลยเนาะบัดนี้เนาะก็สิได้อธิบายชี้แจงอีกแล้วได้พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อชี้แจงเบิดปีละ อ่ะซุ่มบ่มีคอนเทนต์นี่นะพี่น้อง <laughs> เออมันบ่อาจบ่มีคอนเทนต์ก็บ่ได้ดอกมันก็มีอยู่แล้วล่ะพี่น้องคอนเทนต์ก็ได้ แต่ว่า มีคนถามมานะเป็นหยังลบคลิปอันที่โชว์พาสปอร์ตเฮ็ดหยังนู่นนี่นั่น อันนี้จะบอกไว้นะจ๊ะ ถ้านางมนทำอะไรลงไปนางมนไม่เคยลบ นะคะ แต่ปัญหาคืออยู่ว่า YouTube ค่ะ YouTube เขาเอาออกค่ะ เพราะว่าข่อยเอาพาสปอร์ตมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ผิดหลักเกณฑ์ชุมชน
เออ มันผิดหลักเกณฑ์ชุมชนแหละมัน มันมองเบิ่งแล้วว่า
เขานำออกเองเลย
เออ
แบบมันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไหม
คลิปข่อย คลิปข่อยที่มันออกไปหายไปหลายๆคลิปนะเป็นจังซี่แหละสิ่งใดที่เฮาละเมิดของคนอื่นเขามันก็ออกเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นมอง แม่น ต่อให้เป็นผัวเมียลูกกันกระทั่งแต่ YouTube เพิ่นบ่อยากได้ว่าเป็นแบบนั้น
แม่น
เพิ่นเข้าใจว่าเฮานี่ละเมิดคนอื่นน่ะ
มันก็เลยลบลบออกไปเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม แสดงว่าเฮาเอาอันพาสปอร์ตหรืออิหยังส่วนตัวเฮาออกไปเลยขนาดข่อยปิดสื่อไว้นะฮะ
แม่น
มิแต่หนาซื่อๆ
บ่าวเวียกำลังว่าสิมาตอบคอมเมนต์พี่น้องไปเบิ่งเอ้า YouTube แจ้งมาว่าเราได้นำคลิปของวิดีโอโน่นนี่นั่นออกแล้วเพราะว่าละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชนว่าซั่น
อืม
เอ้า
สิบอกให้ฟังซะ
แล้ววันนี้มีคอมเมนต์พี่น้องมาถามบัดนี้ว่าน้องม่นจังซั่นโน่นนี่นั่นก็เลยตั้งจำเป็นต้องเฮ็ดคลิปบอกอีกพี่น้อง
เออ อืม ก็เลยต้องบอกซะ
แม่น
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ เออวันที่สามสิบเอ็ดเจอกันรู้เรื่องพะนะรู้เรื่องอีกแล้วพี่น้อง วันที่สามสิบวันบางวันหนึ่งกับวันที่เก้ารู้เรื่องพี่น้อง อ่าบัดนี้วันที่สามสิบเอ็ดรู้เรื่อง รู้เรื่องตลอดพี่น้อง ตั้งแต่นัดแรกถึงปัจจุบันเลยพี่น้องค่ะ <laughs> อ่าอ่ารู้ก็รู้แต่ตามนั่นแหละ รู้ก็รู้รู้เรื่อง รู้เรื่องก็รู้เรื่อง อ่า
แต่ข่อยบ่รู้เรื่อง
อ่าข่อยบ่รู้เรื่องข่อยไปซื่อๆข่อยยังงงเลยข่อยก็บ่รู้เรื่อง อืม รู้เรื่องอีกแล้ววันที่สามสิบเอ็ดก็รู้เรื่อง วันที่เก้ากินหนึ่งนี่ก็ยายหมอนเลี้ยงหลานดีๆนะพ่อกับแม่มันจะติดคุกอยู่สามเดือน อ่าเว้าของข่อยแบบนี้แล้วพี่น้องข่อยก็ยังบ่ฮู้เลยเรื่องหยังอีกแล้วบัดนี้ เออ รู้เรื่องตลอดอ่าบัดนี้ผ่านสามสิบเอ็ดไปแล้วสิเป็นมื้อใดอีกบัดนี้สิรู้เรื่องมื้อใดอีกบัดนี้ โอ้ยจักสิเว้าเฮ็ดหยังเนาะ จักสิเว้าเพื่อหยังเว้าแบบบ่ฮู้เรื่อง คนที่ไม่รู้เรื่องน่ะคือคนมาคอมเมนต์น่ะกูนี่รู้เรื่องทุกอย่างแต่กูไม่พูด <laughs> นะกูไม่พูดกูยิ้มเปยๆกูนั่น นะ เออรู้เรื่องตลอดไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์รู้เรื่องวันที่เก้ารู้เรื่องวันที่สามสิบเอ็ดรู้เรื่องอ้าว อืมมันก็ตามขบวนการน่ะแหละ เออมันสิปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันบ่ได้ดอกมันสิมารู้เรื่องยังไงปานนั้นกูให้อยากให้รู้เรื่องง่ายอยู่กูคร้านเที่ยวเออ เข้าใจบ่ เออกูเบิดเงินค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากินค่าอยากกู อืม มันเถื่อกูก็โดนสงสารผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่นซอยกูเถื่ออยู่ เออเพิ่นก็ซอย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 กูเที่ยวพี่น้องค่าค่าน้ำมันก็ได้บ่มีผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งซอย อ่าจะแม่นเพิ่นจิตใจงามขอบคุณเพิ่นหลายๆเออ เว้าใส่หมู่ ต่างคนต่างเว้า อันรู้เรื่องรู้เรื่องตลอดนี่ บัดนี้ก็อ้าปากแจ้งแป้งอ้าปากแจ้งแป้งก็อ้าปากแจ้งแป้ง เราพูดคนมาคอมเมนต์นะพี่น้องอ้าปากแจ้งแป้งนะ เออ บ่ได้ฮู้หยังก็เว้าทั่วทีปทั่วแดนข่อยก็บ่ได้มีอีหยังก็อยู่ของข่อยแบบนี้ ที่เว้าให้กันหลายเถาะอันกับอีหยังก็คอมเมนต์หยังก็ว่า มึงหัด ไปส่องกระจกดูหน้ามึง ว่าใครกันแน่ที่ด่าแม่ใครกันแน่ที่ด่าผู้ผู้เฒ่าอะไร อันนี้ ชูได้ยินคำหยาบคายจากกูบอกกูเว้าให้แม่กูบ่มีแต่กูด่าผู้เฒ่าแบบผู้เฒ่าผู้เฒ่าหัวหมาแบบผู้ซูนะกูด่าอยู่ อืม ผู้เฒ่าซุ่มหัวมามานะกูด่าอยู่ ผู้เฒ่าแขวบ่มีนะกูด่าอันนั้นกูยอมรับเพราะสูด่ากูก่อนเด้สูอย่าลืมว่าสูเข้ามาด่ากูนะกูไม่รู้จักพวกมึงนะอย่าลืมว่ากูทำ YouTube กูไม่รู้จัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อ่าพวกมึงมาด่ากูนะแสดงว่าพวกเฒ่าๆพวกผู้อายุสูงอายุทั้งหลายนะมาด่ากูนะ ก็ด่าขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ว่าเรื่องกรณีที่ซูมาด่าแม่กูนะแม่กูพอบ่ไปด่าซูบัดนี้ อ่า สิเว้าหยังมึงก็เข้าไปส่องกระจกเบิ่งหน้ามึงคือกันเด้อ ในห้องห้องน้ำโสโครกมึงนั่น ห้องน้ำมึงนั่นงามคือห้องน้ำกูบ่กูถามเนี่ย เอองามคือห้องน้ำเฮือนกูอยู่บ่ อ่า อันที่ว่ามาบอกกูไปส่องกระจกในห้องน้ำมึงน่ะห้องน้ำโสโครกของมึงน่ะงามคือห้องน้ำกูบ่กูถามสำนั่นแหละ อ่า เว้ากูด่าแม่กูบ่ได้ด่าแม่กูบ่ได้เคยเอ่ยแม่กูบ่ได้เคยด่าแม่กูว่าอีจังซั่นอีจังซี่จักเทื่อ เออ กูก็เว้าตามอารมณ์ของกูพี่บ้ากูอยากให้กูก็เว้าไปซื่อๆนี่แหละกูก็ยังบอกสู้ร้อยครั้งเนี่ยกูเว้าให้แม่กูแต่ความหักกูก็ยังเต็มร้อย สู้น่ะหาอวยแม่กูบัดเวลาแม่ลูกเขาคืนดีกันสู้พมาด่าตื่มซ้ำพวกพี่บ้าพวกปัญญาอ่อนสู้นั่น เออเข้าใจนะ เด้อพี่น้องเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ คอยพิษกันกับแม่ข่อยก็ย้อนหยัง ก็ย้อนคนมันปั่นป่วนเฮาบ่เว้าดอกบ่เว้าดอกมันเรื่องอดีตไปแล้วคันอยากเว้า มันจบไปแล้วเอาเป็นว่าข่อยหักแม่ข่อยจบ อืม บ่ต้องมาเว้าเสียใจกูดอก อืม ด่าผู้เฒ่าก็ซุ่มผู้เฒ่ามาด่ากูกูจังได้ด่า เออ นะ ด่าผู้เฒ่าก็ซุ่มผู้เฒ่ามาด่ากูก่อน อ่า คืออีห่าหนึ่งแล้วมาด่าแม่กูหั่นแหละ อืมมันกระเท้ามันก็มาด่าแม่กู อืม เล็บมือมึงน่ะ เออส้นตีนกูยังสวยกว่าเล็บมือมึงอีกพุ่นเด้ มาเปรียบเทียบใส่เล็บมือแม่กูกับส้นตีนมันอายุหกสิบกว่าคือกัน อ่าผู้เฒ่าแบบนั้นมันก็เป็นตาดาบ่ล่ะพี่น้อง อ่ามันเปรียบส้นตีนใส่อันมือแม่ข่อย ข่อยก็สิว่าหนังหนามันกับส้นตีนข่อยก็ยังสิงามกว่าหนังหนามันอีก หนังหนามันน่ะ เออส้นตีนข่อยยังงามกว่าหนังหนามันอีกมันเปรียบเทียบเล็บมือแม่ข่อยใส่ส้นตีนมันข่อยก็สิเปรียบเทียบส้นตีนข่อยงามกว่าหนังหนามันอีก อืม เฒ่าสิตายเลยหยาบคาย นี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง มาด่าเขาเขาด่าคืนหลับบ่ได้ พวกผีบ้า ว่าแต่คนอื่นบ่ดีโตน่ะจักดีส่ำใด จักอันใดความดีของซุมโต ยังคิดบ่ออกเลย เออ ถ้าแม่กูกินของนู่นนู่นนี่ก็เว้าให้ลาว อาหารสกปรกอาหารโสโครกโอ้ยกูอยากเห็นไอ้พวกมึงน่ะได้แดกอิหยังคือครอบครัวกูอยู่บ่เนาะ
นี่นี่กรณีนี่ก็คือกันนี่พี่น้อง
เออ
อันคลิปนี่ก็ ก็ก็ใส่ร้ายเฮาแหละว่าเฮาลบโน่นนี่นั่น
เออ
แล้วก็เว้าบ่โน่ไปทั่วทีปทั่วแดน จริงก็จังว่าคันได้รู้ความจริงกับบ่โน่ไปเลย
เออ
YouTube ลบพี่น้อง อืม
อืม
เฮาเอาพาสปอร์ตออกมามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ
แม่น
มันผิดหลักเกณฑ์ชุมชนเพิ่น
กูอยากให้ซูเบิ่งนั่นแหละซูจังเลิกมโนซะว่าผัวกูมีพาสปอร์ตลูกกูมีพาสปอร์ตบ่
เพิ่นก็เลยลบ
กูเห็นสุดาผัวกูกับลูกกูว่าไปเมืองลาวบ่มีอิหยังบ่มีอิหยัง
ก็ว่าน้องม่นลบ
มันได้สิข้ามได้ถ้าบ่มีหลักฐานอิหยัง
โน่นนี่นั่นเว้า
สุคิดว่าไปเมืองลาวถ้าบ่มีเอกสารครบเขาสิให้หัวสุข้ามบ่
เออ
กูถามสุแน่
อันนั้นล่ะคือจุดประสงค์ที่เฮาถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า
เออ
คนว่าน้องมะนาวไปแบบ ลักข้ามเรือน้อยอะนะ
เออราคาไปบ่จังบ่อยากถ่ายนู่นนี่นั่นเหตุผิดกฎหมายบ่
เอาง่ายๆแม่เฮาก็เลย ก็เลยให้น้องมนต์ในเฮ็ดคลิปเอาพาสปอร์ตให้เบิ่งว่าน้องเขาเฮ็ดพาสปอร์ตแล้ว วันนี้แต่มันมาผิดกฎ YouTube โดยที่เฮาบ่มีความรู้เนาะ
อืม แม่น
เฮาบ่จักว่ามันสิผิดตรงนี้ แล้วทางผู้พิมพ์เพิ่นเข้าใจว่าน้องมนต์น่ะกลัวอะไรได้บ่าเนี่ย
อืม
ถึงลบไป
อืม
อ่าแล้วก็เว้าไปโน่นนี่นั่นนะพี่น้อง
สิไปกลัวพี่สังพาสปอร์ตกับของผัวกู
แม่น
พาสปอร์ตกับของลูกกูบ่ว่าดอกผัวกับลูกกูสิมาแจ้งจับกู
บอกความคิดของเพิ่นมันคิดว่าน้องมนโพสต์ไปแล้วกลัวอะไรสักอย่างแล้วลบออกนะ
อืม เฮ้ยคนแบบกูทำอะไรไม่เคยกลัว
มันเกิดไป เราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเนาะนั่นมาล่ะ
อืม ไม่ได้ไปพูดใส่ใคร
เอออันนี้มันเป็นของ
ไอ้ที่กูด่าคนอะคนมันมันด่ากูก่อนกูจังด่า
บ่าวเพชร พาสปอร์ตของลูกเจ้าของมันมาล่ะ
เอาคนมามาด่าไผสิมาด่าเป็น
เขาไม่ได้ไปเอาคนอื่นมา
มาด่าอาหารดูถูกอาหารการกินคือหากหมานี่ถ้าเว้าขึ้น เออโซโครกคือหากหมาถ้าแนวกินเฮา โอ้ยชุมเจ้า
มันผิด มันมันไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดกฎ YouTube เนาะแม่เนาะ เอาง่ายๆ YouTube เพิ่นลบ
ดูถูกดูหมิ่นเป็นบ้า อืม ข้อยก็งึดซุมกันแหละ อันผู้เฒ่าอันว่าอันมึงด่าผู้เฒ่าติกับผู้เฒ่ามาด่ากูก่อนเนาะกูก็ด่าแหละเนาะ เออก็บ่ให้เกียรติกู เออกูด่าแม่นเบิดแหละผู้ใดคือกันด่ากูก่อนกูด่าแม่นเบิดแหละบ่ได้ว่าผู้เฒ่าแม่นมันแปดสิบปีกูก็ด่าถ้ามันมาด่ากูนะ กูบ่ได้ฮู้จักที่ต่ำที่สูงดอกกูรู้แต่ว่าด่ามากูด่ากลับ แค่นั้นแหละมันไม่มีหยังหลาย คนเฮา อืม กินข้าวเฮาก็กินอยู่เฮือนเฮาเฮาบ่ได้ไปกินเฮือนชาวบ้านบ่ได้ไปขอเออถ้าคือข่อยกับบ่าวเพชรบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการคือจังซี่ละสมเจ้าว่างานการก็บ่เฮ็ดผัวเมียคู่นี่
ขนาดหลานข่อยมาอยู่น้ำข่อยยังยังมาด่าข่อยพุ่นเด้
ยังมายากเด้เขามาอยู่นำทักเสนอถ้าสิไปอยู่นำเขาเนาะ
เออ เสนอว่าถ้าเกิดข่อยไปอยู่น้ำคนอื่นน่ะ ก็ยังก็ยังข่อยไปอยู่เฮียนนางวนเนี่ยเอาเปรียบเทียบเนาะ
แฮง อืม
ทั้งนั้นที่เขาซื้อทุกบาท
อืม
แสดงว่าคนเป็นอคติต่อกันพี่น้องเอ้ย
อคติเฮ็ดจังได๋ก็ผิด
หลานข่อยกันที่ว่ามาตาหำขอหล่อ
อืม
อีหยังก็ข่อยซื้อให้เมิด
อืม
พี่น้องถ้าข่อยบ่ได้เว้าซื่อๆ
แม่น
เอาทั้งทัดเสียผ่าหน้าแพ้แปลงที่ฟันยาที่ฟัน
อืม
เว้าคอแล้วสักเทเฮโร่มาแล้วผิดหวังอีหยังของเรากับส่วนโตเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
แม่น
สักเทเฮโร่มาหาอ้ายอ้ายก็ส่งเงินไปให้
อืม
ส่งเงินให้ค่ารถมาหาอีกเด้น่ะ แต่บ่เคยเว้า
เราไปแล้วว่าให้
บ่เคยเว้าแล้วมันบ่
อืม
อืม อ้ายนี่ส่งเงินให้พันห้า ให้เพิ่นลงมาหาน่ะ
พอบ่พอ
เออบ่พอให้อีกสามร้อย อืมเป็นพันแปด
บ่ได้อ้างดอก
บ่ได้อ้างแต่ว่าบ่ให้ฟังว่าข่อยดีขนาดนี้ก็ยังบ่ให้ข่อยแย่ข่อยเฮ็ดจังไดล่ะ
อืมข้าวน้ำซ้ำปลาอยากกินหยังกิน
แม่น
อยากเฮ็ดหยังเฮ็ด บ่เคยว่ามีแต่คนนอกมาสอนนำครอบครัวเขาอยู่นี่
อันน้องนี่ แม่น อันน้องเขาตัดหญ้าเนี่ยเพราะว่าคนเนาะเขาไปอยู่นำคนอื่นอาจสิเว้าดีๆโลด
อืม
ถึงเขาบ่ใส่เนี่ยเขาเฮ็ดหยัง เขาก็อยากเฮ็ดเองโลดแม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าเขาบ่เอาเงินให้อีกเด้พี่น้อง
เขาไปอยู่เฮือนคนน่ะเขาอยู่นั่งนอนอยู่
แม่นเนาะอยู่ซื่อๆ
แม่นข่อยก็นั่งนอนอยู่ละล่าน่ะข่อยก็เกรงใจเขาได้
แม่น
ถ้าเป็นข่อยนะ เออ บ่เคยได้ยินว่าอยู่บ้านท่านปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
พี่น้องแม่นพี่น้องต้องเข้าใจเด้อพี่น้อง
อืม เฮาบ่ได้คิดจังซั่นหรอกน้องนุ่งอยู่นำกัน
แม่นน้องนุ่งเขาบ่ได้เกิด
บ่แม่นสิมาคิดว่าเออเป็นคนใช้กูเป็นคุณนายอันนั้นเป็นคุณนายอันนี้เป็นคุณชาย
บ่บ่บ่ มันสิเฮ็ดเองซอยกันอัตโนมัติเลยล่ะแนวอาศัยกัน
คนถ้าเขารู้จักความ
เออ
พ่อทำไมตรงไปบอกเออตรงกลับบ้านเราเลยโอ้ยแจ้งแท้ๆอยู่นี่ปั๊มปตทนี่
โอ้ตรงไปเลยนะ เออโอเค เออ
เออ มันตามนั่นแหละซุมเจ้าอย่าไปเว้ามั่วๆไอ้น้องเขาอยู่นำกันเขาบ่ได้เดือดร้อนเขาบ่ได้ผิดหยังกันอันซุม
เนี่ย ความหมายเดี๋ยวนี้นี่บ่าวเพชรสังเกตเบิ่งนี่
อัน ซุมแย่นี่นะมาหาเว้า
สิแง่ให้บ่าวเพชรกับบ่าวค้อนี่
ผิดกัน
ผิดกันนี่พี่น้องว่าเอาไว้มาผู้ใดมาอยู่น้ำหลานมาอยู่น้ำ
เออ บังเอิญบ่ข้อเราเป็นคนดีเราบ่ได้สนใจเด้อ
เนี่ย แล้วเราบ่ได้เฮ็ดโลกโซเชียลนำ
เออเราบ่ได้สนใจเด้อ
ให้แม่นเกิดว่าบ่าวค้อให้โลกโซเชียลแล้วก็สิลังไปด่าหมู่เฮาอีกแล้วบัดนี้
แม่นแหละ
อันบ่าวค้อโพสต์คลิปหยังไป
อย่าไปอยู่กับมันเลยเดี๋ยวมาหางานให้เดี๋ยวส่งเงินให้เดี๋ยวนู่นนี่ให้
แม่น แม่น
<laughs> ถ้าส่งอะไรก็ดีใจนำนะพ่อ
โอ้ยแฮงดีใจนำ
เออ
คันเฮ็ดให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจบ่แม่นให้เฮ็ดใส่เฮา
แมน
เออ
อันไหนเฮ็ดใจเฮานะเอาเฮ็ดใส่ก็เฮ็ดใส่ตอนน้องได้เนาะ
แม่นของดี
ก็สิให้เฮ็ดอยู่ได้ล่ะแฮงจะให้มันเฮ็ด
เออ
ถ้าน้องเขาได้
แต่มันสิเป็นบาปผู้ให้หั่นติ
เออ
ให้ด้วยการเฮ็ดใส่คนอื่นบ่แม่นให้เขาด้วยใจ
เออ บัดเบิดบัดเบิดเจ้าของ <laughs> เออจักผู้ใดฉลาดหรือโง่แล้วเนาะ
เออ เออ ถ้าให้ต้องจ้องให้ด้วยใจเด้อ
ให้ก็ให้ด้วยใจแหละเนาะ
คือ เอฟ ซี ข่อยเห็นสองท่านว่านเมื่อก่อนนี่
เออ
เพิ่นให้เพิ่นให้ด้วยใจให้ด้วยที่เพิ่นบ่ได้หวังผลตอบแทน
แม่น
เพิ่นให้ด้วยที่เพิ่นอยากให้มันก็เป็นบุญแก่เพิ่นเพิ่นก็สิร่ำรวยกว่าเก่า
เออ อืม
เอ่อการให้บ่ว่าสิรวยสิจนมันก็ให้กันได้หมด
อืม
บ่ต้องอันเว้าใส่อีกว่าทำไมไม่ไปให้คนที่เขายากจนนอนใต้สะพาน
เขาพอใจให้ผู้ใดก็คือเขาให้ผู้นั้นแหละ
ข่อยสิรวยร้อยล้านพันล้านถ้าเพิ่นอยากให้มันก็ให้คือเก่า
อ่า
มันเป็นความฮักความเสน่หา
แม่น
อันที่เอ็นเว้าแบบนั้นก็คือเว้าใส่ให้หมู่เฮาซื่อๆพี่น้อง
เออ
เว้ากดดันหมู่เฮาเว้าอยากให้หมู่เฮาเครียดอะนะ
ก่อนเราอยากหัวอะไร
แม่น มันบ่คำว่ารวยหรือจนแต่ดาราเพิ่นเป็นนักร้องเพิ่นไปร้องเพลงเพิ่นต้องรวยต่อเพิ่นก็ยังได้พวงมาลัยเงินนำนำแฟนๆแม่นบ่ล่ะ
ฟังเอาโลดพี่น้อง อืม เท่าได้หมื่นเท่าได้แสน
แม่น
อืม
เพิ่นคือบ่ว่าทำไมไม่เอาไปให้คนที่เขา อ่าเดี๋ยวก็บ่เวทเว้าคำนี้ไปก็สิเว้าออกมาเด้บัดนี้ว่าก็เขาโชว์ความสามารถเขาก็เลยได้เงินเอาข่อยก็มีผลงานคลิปข่อยนี่เด้แม่นบ่ล่ะ
เออ
เอออันนี้ก็คือผลงานของข่อยคือกันนั่นทรัพย์สินทางปัญญาข่อยคือกันแม่นบ่แม่
แม่น
อันนี้เขาเอิ้นทรัพย์สินทางปัญญาเด้อพี่น้องการทำคลิปนี่ก็ได้ มันก็บ่ได้ต่างจากศิลปินคือกันเนี่ยแต่เขาก็บอกอันฉลาด
<laughs> สอยนะจะสอยนะบักเป๋มึงจะสอยนะเวลาเมียมึงพูดนะมึงจะสอย
เอา อันนี้อธิบายให้ฟังบางทีแม่ก็พูดแบบไม่ร่อนนะนะ
อืมไม่ร่อนก็คือไม่ละเอียด
เออแม่พูดไม่ร่อนนะนะ
พูดไม่หมด
เออ
คำว่าไม่ร่อนนะคะทุกคน
นี่คือความรักครอบครัวที่พ่อช่วยพูดให้แม่
อือหือ
ว่าบางทีแม่อาจจะพูดไม่ร่อนอย่างที่บ่าวเพชรว่านะพี่น้อง
อืม คำว่าไม่ร่อนก็คือพูดไม่ละเอียดพูดไม่ชัดเจน
ใช่ อันนี้คือเราพูดให้พี่น้องเข้าใจสองหัวเดียวก็หัวเดียว
อืม
โบราณมันว่าสองหัวดีก็หัวเดียวนะพี่น้อง
อืม
อืม บ่าวเพชร
บ่แม่นนกสองหัวเด้อจ้ะ
โอ้ขันนกสองหัวบ่เอา
<laughs>
<laughs> แต่สองหัวดีก็หัวเดียวเนี่ยเอาแต่นกสองหัวดีบ่เอานะพี่น้องเด้อ
อืม นกสองหัวนี่ไม่ใช่แล้วนะคะ
แม่น อันนี้ก็ตลาดมารวยพี่น้อง
อืม
เออ
รวยอยู่หันแหละ
อันนี้คือ พูดง่ายๆคือ
สี่แยกเมืองใหม่
บ่าวเพชรอยากอธิบายให้พี่น้องเข้าใจบางทีน้องมันก็พูดบ่หล่อนนะนะพี่น้อง แค่นั้นแหละบ่แม่นว่าอยากสอดอยากกันสารแหน่เว้าอีหยังดอก
โอ้ยบ่าวโลดผู้ชายกูมือปากเป็นไงแย่ๆมันมีแต่เจ้าดอก
หมอพอบอกเฉพาะครับแม่ครัวม่นเด้อพี่น้อง
อืม ปากซ้ำปะแจ๊ะข่อยเห็นเขาด่าจ้ะนะ
ถ้าแต่กับคนอื่นพอบ่เว้าเด้ ข่อยเล่นบทขึมว่างตัวตามธรรมดาคนเด้แต่ข่อยสิเว้าเฉพาะกับ เอฟ ซี ข่อยนะครับแม่ครัวม่นเท่านั้น
ปากซ้ำปะแจ๊ะหลายปานเอ
อืม้
ยกูละเบื่อมึงเด้ปานเอ้ยมึงอย่าปากซ้ำปะแจ๊ะหลายกูเบื่อมึงเด้
เออ
อืม
อันล่ะคือบ่าวเพชรเว้าให้ฟังล่ะคันบ่าวเพชรเว้าบ่แล้วมันก็สิว่า คือบ่าวเพชรเว้าหั่นล่ะพี่น้อง
นอนสิคะนอนสิคะลูกทำไมไม่นอนลูก
ตอนนี้เราติดไฟแดง
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจเนาะเอาเป็นว่ามันบ่มีหยังหลายดอกแค่นี้แหละ
ตั้งใจว่าจะไปกินหมูกระทะก็บ่ได้กิน
เออ อืมไม่กิน
ขากลับก็เลยเอ้า ให้พี่น้องเมืองคุยกัน
บ่กินดอก บรรยากาศบ่ให้ก็บ่อยากพี่น้อง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ว่าเว้ายังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
ครับ
เข้าใจบ่เข้าใจก็ก็อยากให้เข้าใจให้แหละส่วนมากก็คือข่อยว่าแหละมันบ่มีผู้ใดไปเป็นบ้าด่า เอฟ ซี ทุกที่ทั่วแดนดอกถ้า เอฟ ซี คนนั้นบ่มาหาด่าครอบครัวข่อยเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจโอเคค่ะบ๊ายบาย
ครับ